สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของหลักสิบบนแม่นๆนะคะ สูตรนี้จะเทียบชนหลายตัวหน่อยนะคะ แต่ว่าแอดว่าสูตรนี้น่าจะเข้า เพราะไล่ตัวเด่นแล้วมันใกล้เคียงมากที่สุดนะคะ อ่ะ ก่อนจะมาดูสิบบนแม่นๆเนาะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel เอามาดูสูตรกันเลยนะคะ เอามาดูตัวชนเนาะ สูตรมันยาวนะคะ คลิปนี้แอดยังจะไม่ได้บอกสูตรนะคะ แต่ว่าตัวชนมันหลายตัวเนาะ แต่เทียบแล้วมันเข้ามาแล้วนะคะ สิบสามงวดเนาะ เดี๋ยวมาดูว่างวดที่ สิบสี่ จะเข้าไหมคะ มาดูงวดแรกนะคะ ที่มันชน งวดแรกนะคะ ชนที่ หกเจ็ดแปด เข้า แปดหกสาม เข้าที่เลขหกนะคะ มาดูงวดที่สองนะคะ ชนที่ เก้าศูนย์สามสี่ ออก สองศูนย์เก้า มาสองตัวนะคะ แต่เราเอาแต่หลักสิบเนาะ เข้าที่เลขศูนย์นะคะ มาดูงวดที่สามนะคะ งวดที่สามชนที่ เจ็ดแปดเก้า ออก เจ็ดเจ็ดเก้า นะคะ เข้าที่เลขเจ็ดเนาะ สูตรนี้มาสองตัว มาดูงวดที่สี่นะคะ ชน ห้าหกศูนย์ ออก เจ็ดศูนย์ศูนย์ เข้าที่เลขศูนย์นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ หยุดไปหลายวัน ออกข้างนอกบ่อยเนาะ เอามาดูงวดที่ห้านะคะ ชนที่ สองห้าหกเจ็ด ออก สามเจ็ดเจ็ด เข้าที่เลขเจ็ดนะคะ บางงวดก็จะชนได้สี่ตัว บางงวดก็จะชนได้สามตัว ได้สองตัวบ้างนะคะ แต่เยอะสุดจะอยู่ที่สี่ตัว แล้วก็น้อยสุดคือสองตัวนะคะ เอามาดูงวดที่หกนะคะ ชนที่ เก้าศูนย์สามสี่ ออก แปดเก้าสี่ เข้าที่เลขเก้าเนาะ เอามาดูงวดที่เจ็ดนะคะ ชนได้หกเจ็ดแปด ออกห้าหกสาม เข้าที่เลขหกนะคะ มาดูงวดที่แปดนะคะ ชนที่ เจ็ดแปดหนึ่ง ออก หกแปดเจ็ดนะคะ เข้าที่เลขแปดหลักสิบ บางงวดก็มาสองตัวเนาะ บางงวดก็มาตัวเดียวนะคะ อย่างงวดนี้มาสามตัวเพราะมันมีเบิ้ล มีเบิ้ล นี่มาสอง อันนี้ถือว่ามาตัวเดียว นี่มาสอง นี่มาตัวเดียว นี่มาสอง อ่ะ มาดูงวด ที่เก้านะคะ ชนที่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองออกสองสองเจ็ด เข้าที่เลขสองนะคะ หลักสิบ มาดูงวดที่สิบนะคะ งวดที่สิบชนที่แปดกับเก้ามาที่เลขแปดนะคะ มันตัวใหญ่ไปไหม เดี๋ยวแอดขยะลงให้ลงให้นิดนึง เข้าที่เลขแปดนะคะ มาที่แปดกับเก้า ออกสามแปดแปดนะคะ มาดูงวดที่สิบเอ็ดนะคะ งวดที่สิบเอ็ดชนที่เก้ากับศูนย์ออกสามศูนย์เก้างวดนี้มาสองตัวเลย เข้าที่เลขศูนย์นะคะ หลักสิบ มาดูงวดที่สิบสองนะคะ ชนที่ห้าหกเจ็ดออก สามห้าสองเข้าที่เลขห้าเนาะ มาดูงวดที่สิบสามนะคะ งวดที่สิบสามชนได้เจ็ดแปดเก้าเข้าที่ สามเก้าสองเข้าที่เลขเก้านะคะ มาที่หลักสิบ มาดูงวดที่จะถึงนี้นะคะ ชนได้ที่เก้ากับสอง ส่วนหลักหน่วยนะคะ เดี๋ยวแอดใส่ให้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะมา บอกวิธีการคำนวณหลักหน่วยเนาะ <coughs> อืม อันนี้ก็จะมีตัวเลขนะคะ หลักสิบเนาะ ที่เป็นเลขเก้านะคะ ก็จะได้ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าสอง จะมาซ้ำไหม หลักหน่วยมีสี่ห้าเจ็ดนะคะ ส่วนหลักสิบอีกตัวก็คือ สองสี่ สองห้า สองเจ็ด แล้วก็สองสอง ตัวเด่นแต้ม เนื่องจากพรุ่งนี้ออกแล้วเนาะ แอดก็จะรวบยอดให้เลยนะคะ เดี๋ยวหลักหน่วยคลิปหน้าจะมาทำให้ เพราะว่าล่างแอดก็ยังไม่ได้ทำ สี่ห้าหกเจ็ดแปด ชนกันที่เจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้า ตัวเดิมก็มีสิทธิ์นะ เพราะว่ามันออกแต่แต้มหนึ่ง สี่ห้าหกเจ็ดแปด สองสี่ มันจะได้ทั้งหมด หก ชุดนะคะ ตัวเด่นมากที่สุดก็คือ สองเจ็ด กับ สองห้า นะคะ แล้วก็ เก้าเจ็ด แล้วก็ สองสอง ถ้าวิ่งบนตัวเดียวคือเลขสองนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะมาทำหลักหน่วยให้ ถ้าไม่ทันแอดก็อาจจะทำล่างให้เลยนะคะ เดี๋ยวดู แอดทำกี่ อี พี อันนี้หลักสิบบน อ๋อ หลักสิบบนตัวนี้ก็ชนกันที่เลขสองนะคะ อันนี้ก็ได้เลขสองเนาะ สิบบนแบบสามตัว หน่วยบน หน่วยบน ได้สองกับสาม อ่ะ มันจะมีคู่หนึ่งที่ชนกันนะคะ ก็คือสองสองเนาะ คู่นี้นะคะ สองสอง มันก็ไม่ได้เบิ้ลมาหลายงวดแล้วเนาะ มันเว้นจาก สองสองเจ็ด สามสามเจ็ด เอ้ย สามสาม สามแปดแปด แล้วก็มาที่ สามศูนย์เก้า สามห้าสอง สามเก้าสอง สองสาม ห้าสอง อ๋อ นี่มีห้าสองด้วยนะคะ อันนี้มาตัวกลับ สูตรนี้มาสองห้าเนาะ นี่นะคะ มีชนตัวนี้ สองห้ากับสองสอง อันแต่ตัวนี้มันได้ห้าสอง เจ็ดมันก็เด่นนะ แต่ว่าบางคนเขาบอกว่ามันติดดับบน แต่ถ้าใครชอบก็จัดไปเลยนะคะ มันก็ไม่กี่ตัว อ่ะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ อีกนิดนึงนะ อ่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ